ครับผมก็มาอัปเดตตามคำขอนะฮะอัปเดต ตามสัญญานะครับผมนี่แยกกุดเรือคำนะครับผม ถึงแล้วนะโอ้ท้องฟ้า ก็อัปเดตนะครับอัปเดต อืม จอดดูเลยเรา นี่ครับโครงการนะ ก็ ขุดลอก แล้วก็บดอัดนะบดอัดขยายฐานทางครับนี่ตรงนี้ บดอัดขยายฐานทางออกทั้งสี่ด้านนะครับหนึ่งสองสามสี่นะฮะ ก็จะขยาย เพื่อที่จะ ขยายฐานทางให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ลาดยางเพิ่มนะครับเพื่อที่จะทำไฟแดงนะครับตรงนี้ นี่ อันนี้คือ ดินที่ไปขนมาจากด้านหน้าลานปู่นะครับอันนี้คือดินที่ ขนมาจากด้านหน้าลานปู่นะครับจะเห็นรถดินวิ่ง วิ่งกันทั้งวันนะแต่วันนี้ฝนตกนะเขาเลยหยุดนี่อีกนู้นอีกฝั่งนะครับ ก็จะขยายทั้งสี่ด้านนะครับนี่เป็นร้านถูกดีที่เรามาประจำนะครับที่น้ำมนต์ชอบมานะ ให้ดูกันสดๆเลย ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านเสียบอยนะนู่นเสียบอยหมูสด ก็อัปเดตนะครับอัปเดต วันนี้ฝนตกเขาน่าจะหยุดงานนะเครื่องจักรไม่ทำงานนะครับรถดำก็เห็นจอดอยู่ที่พักนะครับรถดำ ก็อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะเพราะว่าเอ็มมาตอนวันศุกร์ก็อัปเดตตอนกลางคืน ทีนี้คืออัปเดตกลางวันให้ดูนี่วิ่งผ่านแยกแล้วนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเลี้ยวไปดูเลี้ยวไปดูเลยเนี่ยโอ้ขยายแล้วนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ขยายเยอะแล้วนี่รถเกลี่ยรถบดเขานะฮะ เครื่องจักรก็จอดเนาะจอดให้ดู นี่ครับขยายฐานทางออกไปนะครับเพื่อที่จะทำแยกนะครับแยก ต้นนต้นไม้ก็ได้เอาออกนะครับอันไหนที่ขวาง อยู่ในเขตถนนนะครับได้เอาออกหมดนะ ออกหมดนะ นี่ เดี๋ยวเรากลับรถนะจึงต้องไปทางสว่างเนาะ ไอ เอฟ ซี วิ่งวนมาดูนะครับ เอาแบบให้จุใจเลยนะ โอ้หนูเขาไถดำนาแล้วเพื่อน ไถดำนาแล้วเพื่อน รถไถ อ่านี่วิ่งกลับจะไปทางสว่างแล้วจะเลี้ยวขวาสว่างครับตรงไปไปวานอนนะครับข้างหลังอยู่ ไปคำชะโนดนะครับข้างหลังไปบ้านดุงนะครับนี่เอ็มกลับรถมาละ เมื่อกี้เลี้ยวมาทางบ้านดุงแต่ตอนนี้กลับรถมาแล้วโอ้ใช้ทางเหวี่ยงนะ ความเจริญมาแล้ว เอฟ ซี ต่อไปมีปั๊มน้ำมันปตทมีเซเว่นนะครับผมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ็มฟันธงเลยนะฟันธงเลย ความเจริญเข้ามาถึงแล้วกุดเรือคำนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวานะ เอฟ ซี ไปสว่างแล้วอุดรนะครับผม ตรงนี้ก็ขยายนะขยายหมดนะครับทุกทุกด้านทุกมุมนะนี่ นี่บ้านเสียบอยนะด้านขวานะ บอยหมูสด เอกชัยฟาร์ม ก็อัปเดตนะครับอัปเดตคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับ ก็มีผลดีนะครับกับลานปู่เนาะเพราะว่าเจริญจะเจริญไปเรื่อยๆนะพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากลานปู่ ห่างประมาณสองกิโลสามกิโลนะสองโล สองโลได้นะประมาณสองโลนะคร่าวๆนะคร่าวๆนะ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันเด้อถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ MU NINE ครับผม ครับตอนนี้ก็ ถึงสว่างนะครับออกจากสว่างแดนดินแล้ว ดูบรรยากาศนะครับระหว่างการเดินทางนะครับผมเก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม เส้นนี้เป็นเส้น อุดรสกลนะครับเส้นอุดรสกลเส้นหลัก เส้นหลักเลยนะครับผมทางสี่เลนนะครับวิ่งสบายนะวิ่งสบาย โอ้ก้อนเมฆสวยมากนะครับผมก้อนเมฆนะด้านบน คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับนะครับจบภารกิจ โคกหนองนาจำปาดงวังปู่ปาริจิตนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะครับผม ให้ดูบรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะครับ ตรงนี้ก็ลุยงานปกตินะครับงานราชการ ต่อไปนะครับผม วันนี้หลายๆท่านนะครับก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับก็พักผ่อนให้เต็มที่นะพรุ่งนี้ก็ลุยงานนะครับลุยงาน วันจันทร์แล้วนะวัน จันทร์ก็ นักเรียนก็เปิดเรียนนะฮะ <coughs> ถ้าไปทำงานก็ เข้างานกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ ทุกๆท่านนะครับผม สู้สู้ต่อไปนะครับ อาทิตย์นี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับผม โอ้ งานบรรยากาศสวยๆครับ โอเคนะครับ โอ้ปั่นพญานาคเนี่ย นะบรรยากาศการเดินทางนะครับขอบคุณทุกท่านนะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ MU NINE Channel นะครับผม ครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมโอ้โหทรงผมใหม่นะครับผมตัดผมมา ไปเข้า barber มานะครับ ก็เดินทางมาถึงที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งมาถึงค่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอจบภารกิจนะฮะจบภารกิจ อาทิตย์นี้นะครับ ก็สนุกนะครับสนุกสนาน <laughs> เรื่องราว หลายๆอย่างนะเกิดขึ้น ก็ช่วย ลุงช่างนะครับ ทำศาลานะครับ ช่วยลุงช่างทำศาลาแล้วก็ ปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าลานปู่นะครับก็สวยงามนะครับสวยงาม วันนี้นะครับก็แต่เช้าเลยแต่เช้าก็มีนางรำมาเยอะมากนะครับ เป็นร้อยนะร้อยกว่านะร้อยกว่านางนางรำนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็มาแก้บน ด้วยตัวของท่านเองนะครับผม ก็ขอให้สุขสมหวังตลอดปี แล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็ช่วงบ่ายๆนะบ่ายๆเอ็มก็เดินทางกลับนะครับผม ต้นคลิปนะต้นคลิปก็ไปอัปเดตแยก กุดเรือคำให้ดูนะครับ แยกกุดเรือคำ เดี๋ยว อีกไม่นานนะอีกไม่นานจะเสร็จสิ้นโครงการแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐนะครับทางรัฐก็เร่งมืออย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะให้มันจบโครงการโดยไวนะชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ คือไฟแดงนะไฟแดงเอ็มก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับที่ต้นคลิปนะต้นคลิป ก็ประมาณนี้นะครับก็ถึงค่ายโดยสวัสดิภาพนะครับผม ถึงค่ายโดยสวัสดิภาพเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนนะครับผมที่จำปาดงนะครับลุงช่างเมื่อกี้แวบๆลุงช่างก็เตรียมเทพื้นนะเทพื้นศาลา ก็รออัปเดต กับยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้นเรื่อยๆนะทุกวันนะครับจะมีการอัปเดตเรื่อยๆก็ฝาก เอฟ ซี นะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากดูคลิปย้อนหลังให้ MU NINE ด้วยยอดกำลังพุ่งเลยนะครับยอดกำลังพุ่งนะครับผม แจ๋วสวัสดีครับ